SanDisk Extreme Pro Micro SDXC 128GB A2 ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับช่องพรชัยสตอรี่ด้วยนะครับ สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับสำหรับช่องพรชัยสตอรี่ วันนี้จะมารีวิว Micro SD Card ที่ซื้อมาจาก Shopee นะครับ เป็นยี่ห้อ SanDisk นะครับ Extreme Pro Micro SDXC 128GB A2 นะครับ ความเร็วสูงสุดในการอ่านนะครับ 170 เมกะไบต์นะครับ เขียน เร็วสูงสุดก็ 90 เมกะไบต์นะครับ อันนี้ซื้อมาจาก Shopee นะครับ ดาวก็ 4.9 นะครับ อันนี้สั่งจากบริษัท SanDisk Thailand เลยนะครับ ส่วนราคานั้นราคาเต็ม 2,300 บาทนะครับ แต่ว่าลงมาขายใน Shopee นะครับ ในราคา 810 บาทเขาว่าลด 65% นะครับ อันที่สั่งมานี่คือ 128 กิกะไบต์นะครับ เขามีประกันตลอดอายุการใช้งานเลยนะครับ โดยบริษัทของ ซินเน็ค นะครับ ครับ อันที่สั่งมานี้ก็คือ 128 กิกะไบต์นะครับสำหรับถ่ายแล้วก็บันทึกแล้วก็แชร์วิดีโอนะครับ ระดับ 4K นะครับ UHD 2 นะครับ ก็มีความเร็วสูงสำหรับการโอนข้อมูลนะครับ เข้าถึงประสิทธิภาพของแอปอย่างรวดเร็วเลยนะครับ แล้วก็ระดับ 4K นะครับ เหมาะสำหรับสมาร์ทโฟน Android แล้วก็กล้อง Action Camera โดรนการ์ด SanDisk Extreme Pro 128 GB ประสิทธิภาพสูงนะครับ บันทึกภาพวิดีโอในระดับ 4K ได้นะครับ ให้ภาพถ่ายความละเอียดสูงมากเลยนะครับ มีความเร็วในการอ่านสูงสุด 170 เมกะไบต์ต่อวินาทีเลยนะครับ แล้วก็ความเร็วในการเขียนสูงสุดก็ 90 เมกะไบต์ต่อวินาทีนะครับ นอกจากนี้แล้วยังได้รับการจัด อันดับ อยู่ในระดับ A2 นะครับ ดังนั้นจึงสามารถ ได้รับประสิทธิภาพการใช้งานอย่างรวดเร็วสำหรับประสบการณ์ในสมาร์ทโฟนนะครับ เหมาะสำหรับกล้อง Action Camera และโดรน นะครับ แล้วยังสามารถใช้งานร่วมกับสมาร์ทโฟนและก็แท็บเล็ตได้ด้วยนะครับ สามารถถ่ายวิดีโอระดับ 4K UHD และ Full HD ด้วย SanDisk Extreme Pro 128 GB นะครับ ใช้ได้อย่างไม่สะดุดด้วยความเร็วระดับ UHS Speed Class 3 ด้วยนะครับ และ Video Speed Class 30 ด้วยนะครับ ง่ายในการกู้คืนไฟล์ด้วยซอฟต์แวร์นะครับ สำหรับ SanDisk Extreme Pro 128GB ก็มาพร้อมกับข้อเสนอการดาวน์โหลดซอฟต์แวร์กู้คืนข้อมูลด้วยนะครับ ที่ช่วยให้สามารถกู้คืนไฟล์ที่ถูกลบไปอย่างไม่ได้ตั้งใจให้ง่ายขึ้นนะครับสำหรับอันนี้คือต้องไปดาวน์โหลดเองนะครับ เขายังออกแบบมาเพื่อที่จะทนทานสำหรับการใช้งานในสภาพแวดล้อมสุดขั้วด้วยนะครับ แล้วก็ยังมีคุณสมบัติในการป้องกันการกระแทก ทนอุณหภูมิ กันน้ำ กันแสงรังสี X4 นะครับ จึงสามารถเพลิดเพลินกับการผจญภัยโดยไม่ต้องกังวลกับความทนทานของการ์ดหน่วยความจำอีกต่อไปนะครับ ครับสำหรับการใช้งานนั้นยังไม่ได้ลองใช้นะครับ เห็นว่าราคาไม่ค่อยแพงมากนะครับในการ์ดที่มีความจุ 128GB นะครับ ยังเป็นระดับ 4K ด้วยนะครับ หวังว่าคลิปนี้ที่นำมารีวิวน่าจะเป็นประโยชน์กับหลายๆ คนที่จะตัดสินใจซื้อ SD card นะครับ ครับ ถ้าชอบคลิปนี้แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่องพรชัยสตอรี่นะครับ แล้วจะมีคลิปดีๆ ที่มีประโยชน์มีสาระ มาฝากเพื่อนๆอีกนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ